ซ้อน Vespa หนุ่มเวียดนามท่องโฮจิมินห์ยามค่ำคืน ชมไนท์ไลฟ์แสงสีสุดปัง เปรียวมา test ระบบซ้อนมอเตอร์ไซค์หนุ่มเวียดนามให้ทุกคนแล้วนะคะ บอกเลยว่าจึ้งมากจ้า บริการดุจดิฉันเป็นเจ้าหญิงเลยนะคะ คือบอกเลยว่านี่คือ activity ที่เมื่อมาโฮจิมินห์แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันชิลสุดๆ ด้วยความที่เรานะคะซ้อน Vespa เนี่ยมันก็จะมีความคลาสสิกวินเทจวินใจ so cute อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเราจะได้ชมวิวสวยๆของโฮจิมินห์ในอีกมิติหนึ่งที่สามารถทำให้เราใจฟูได้สุดๆเลยค่ะ เพราะพ่อหนุ่ม Vespa เนี่ยเขาจะพาเราเก็บแลนด์มาร์คต่างๆของนครโฮจิมินห์แบบจัดหนักจัดเต็ม วิวยามค่ำคืนของที่นี่คือสวยมากจ้า เปรียว love มากๆเลยนะคะ เพิ่มเติมด้วยการ take care ดูแลเราดุจเจ้าหญิง จะพูดแบบนั้นได้ไหมนะ แต่คือเขาใส่ใจเรามากๆอะเธอ คือมันจะมีจุดที่เขาจะไปจอดให้ทุกคนเดินเล่นตลาดดอกไม้นะคะ พอเดินเสร็จแล้วเนี่ยต้องขึ้นรถคันเดิมค่ะ แต่ทีเนี้ยหนุ่ม Vespa แต่ละคนเขาใส่ชุดเหมือนกัน หมวกกันน็อกก็เหมือนกันสีเดียวกันเป๊ะ ทีนี้จะยังไงล่ะ แต่มัน peak ตรงที่ว่าค่ะหนุ่ม Vespa ของเราเนี่ยเขาจะจำเราได้เองนะคะ แล้วเดินมาสวมหมวกกันน็อกให้เราทันที มันเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆค่ะ แถมปิดท้ายนะคะหนุ่ม Vespa เนี่ยเขาก็ยังมีรูปถ่ายน่ารักน่ารักแบบนี้ เป็นของที่ระลึกมอบให้เราอีกด้วยค่ะ ใครมาเที่ยวโฮจิมินห์ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องมาลอง แล้วเดี๋ยวเปรียวค่ะจะพาเที่ยวพาท่องโฮจิมินห์แบบจุกๆกันต่อนะคะ กดติดตามรอกันไว้ได้เลย